อุปสรรคในการทำงานของข่อยทุกคน ตอนนี้สายไฟข่อยมีปัญหา ข่อยก็ได้ออกมาซื้อเทปเพื่อสิเอาไปพันสายไฟใหม่ มื้อนี้พากันรดน้ำต้นไม้บ่แล้วเลย 2 วันมานี้ฮู้สึกว่าไฟมีปัญหา การทำงานของข่อยสองคนก็เลยบ่เต็มที่ ร้านที่ข่อยออกมาซื้อมื้อนี้ก็สิเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้าง ถ้าสิไปซื้อในร้านทุกอย่าง 20 บาทมันก็ไกล ข่อยก็เลยต้องเลือกซื้อร้านนี้เลย ทุกอย่างถ้าเป็นของที่ข่อยซื้อเอง ข่อยก็สิเก็บบิลไว้นะทุกคน เวลาเถ้าแก่เข้ามาก็สิเอาบิลนั่นให้เถ้าแก่เบิ่ง อันนี้ข่อยก็เลยจัดมาอันนึง ราคาเพิ่นขายอยู่ที่นี่ 25 บาทต่ออัน ตอนนี้ข่อยก็ได้ของตามที่ต้องการแล้วทุกคน อากาศช่วงบ่ายมื้อนี้ก็ดีแฮง บ่ฮ้อนทั้งวันเลย ทำงานสวนแบบข่อยต้องการอากาศแบบนี้ทุกคน หลังจากนั้นข่อยก็ได้ปั่นจักรยานมาถึงที่ทำงาน มาถึงพ่อใหญ่ปรากฏก็แกะเทปเก่าออกให้หมด แล้วสองคนข่อยก็สิพากันพันเทปใหม่ สายนี้ขาดไปเมื่อปีกาย ก็เลยเฮ็ดให้มีจุดต่อ ปีนั้นรดน้ำกับพ่อใหญ่ประดู่ เพิ่นวางสายบ่เรียบร้อย เลยเฮ็ดให้รถเหยียบ สายไฟเส้นนี้ก็เลยขาดหลายจุด พอใช้งานโดนๆมา เทปพันสายไฟหลุดออกหมด สายไฟทั้งสองสายก็เลยมาติดกัน เกิดอาการช็อตก็เลยใช้งานต่อบ่ได้ เฮ็ดอยู่ถนนบ่ค่อยปลอดภัย สองคนข่อยก็เลยย้ายที่ มาจุดพักกันเลย